อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
โอ้ย
ทนรับแรงความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหว อี พี สี่ มาเลยค่ะ
ต่อเลย
ก็แบบอยากรู้ว่าว่าใคร
มัน
ใช่
อืม
ถึงตรงนั้นแล้ว
มันลุ้นอ่ะ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาดูกันต่อเลยค่ะ อุ้ย
อุ้ยสิบหกเองอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
ยากจริง
ให้เตะโลกเล่นแหละชุดดำ
มันก็น่าจะไกลสุด
นี่ไงอืมมีจะคัสโซเลยนะ
เพราะมันเล่นใจเย็นมั้ง
ใช่ใช่เขาน่าจะ
อืม <laughs>
ว้าว
สาวเชียร์กำลังใจดี
ต้องโชว์แล้วไหม
เฮ้ย
โอ้
เฮ
ต้องทรงตัวดี้
ย
โอ้
อุ้ยอู้
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
ชนะแล้วชนะแล้ว
โอ
เสียอีกนิดเดีย้วไปติดตรงโค้งตัว เอส มั้งเมื่อกี้เอ้ยหรือคนนี้
คนหนีเปล่า
โอ้ยได้ที่สองเขายกอ่ะมันแบบว่าล้อ
อุ้ย อืม
ล้อหน้าสเก็ตบอร์ดยก
มันก็เลยสะกิด
เอาไม่น่าใช่แล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ย
โอ้
จัดอันดับที่
บินได้เลยนะไม่ได้ไม่ใส่แว่น
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะเยอะอยู่นะ
อุ้ยเกือบโดนไม้เอ๊ะกล้อง
อาจจะต้องไปข้างบนเออ
มันจะบินหรือเปล่า
เหรอแต่พอมาข้างล่างมันจบเลยอะโอ้
มันไหลไงขึ้นไม่ได้วิ่งกูอีกขี้เกียจบินบ้างโอ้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 ย
ก็เยอะอยู่
ขนาดได้หกเจ็ดหรือเปล่า
ยากเกิน
โอ้ทีมงานแบบแข็งแรงมากดูกล้ามเนื้อแล้วเมื่อกี้
สลับตรงตรงที่เดียวกัน
อืม ค่ะ อุ้ย
อุ้ย
เซ็กซี่
โอ้
มันเดิน อุ้ย
続いて最年少高橋優乃。
โอ้
でも全然うまくいかなかった。なるほど。続いての滑走はレオ・ロメロです。
เร็ว
それでは行きましょう。レオ・ロメロ、滑走です。かませ
มีเวลา
ですよ。
อืม
士気を高めてますね。間違いない。ちょっとゆっくりいってるか。
เวอร์諦めないかませโอ้อุ้ยอืมอันนี้คือแบบเท่ากันเลยอะ โอ้ โอ้
โอ้ คนทัวร์
โอ้ย
ทำไม
คนชัวร์
เสียงว่ายน้ำเหรอ
โอ้ โอ้
คนถั่วไม่มาแรงเลยมาแรงทีแรก
そうです。
真剣な眼差し。
โอ้ โอ้
อ๋อต้องต้องต้องยกขาขึ้น เนี่ยอึ๊บ โอ้ยเกือบแล้ว
まあまさしく寮のコースって感じだよね。寮が通ったコース。
<laughs>
それでは行ってみましょう。滑走です。
カッソです。
かませ。
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้
ได้เยอะอยู่ ซาสึกะฮายาเตะ เวลาอุตส่าห์ซาสึกะ
สูงไปอีก
ใช่ นี่
นี่เฝ้าดูเทคจากทุกคนมา
かませ。
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย หัว
อันตรายจริงๆอะนะ
サードステージ
โอ้ยฮานากะเหรอ
折り紙を突破したのは
โอ้ยเอาไปกันเดียวเอง
こちらのじゅう名。
ไง
ตึงตึง
ไงด่านสุดท้าย
เล่นจัม
巨大コース
ไม่ใช่ไม่ได้จัมเป็นโตเกียว
アップサイドダウンエスイー。
upside down upgrade
大きなふたつのブロックからなるこちらは、
โอ้โห
まず全長ひゃくななじゅうメートルのコースを制限時間さん
อืม
เขาจับเวลาใช่ไหมด่านนี้
じゅういちびょう以内に滑走しなければならない。これをクリアできればひゃくまんえんを
ถอยหลัง ถ้าเคลียร์ข้างบนได้ก็ได้ไปต่อ
ミリオンジャンプへの挑戦となる。
อืม นี่ต้องสูงขึ้น อุ้ย
อุ้ย
แต่มันส่งแรงได้อะ อุ้ย
อุ้ย
โอ้
โอเค โอ้โหอันนี้ยาก
อุ้ยเนี่ยยาก
โอ้ my god ได้
โอ้ my god โอ้ my god
อ่าไม่ได้ไม่ทัน
โอ้ยนิดเดียว
โอ้
ย่า
เข้าใจยังว่าไม่ใช่ถั่ว
อืม
จอนักยิ้มให้เลย
อุ้ยไอ้ย
อุ้ย อุ้ย
นั่นดิ จะขึ้นได้ไหมอ่ะ
จริง
เสียเวลา
อืม
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยเจ็บ
ปวดแขนหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยโดนแขนอุ้ย
อืม ถ้า
โอ้เจ็บแหละ เขาเจ็บแขน
คัตโซเดส
รอบก่อนเขาเกือบได้แต่ก็ไม่ได้
อืม
กำลังขึ้น อืม อันนี้อันนี้ได้ไหม
อุ
ว้าว
้ยโอเคโอเคโอเค
สุดยอด
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
อุ้ยอุ้ยเนี่ยน่ากลัว
อันนี้น่ากลัวอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเร็ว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 
อ้าไม่ทันอุ้ยติด
โอ้ยมันติด
ติดเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ ยากอันเนี้ยยากมากเลยอ่ะ เขาต้องมาไม่เร็วมากอะถึงท่อนกระโดด
前回ひゃくまん円を獲得した小西凛子をはじめ、
อุ้ย
ヒッピージャンプを成功する者は現れる。
อุ้ย
โอ้
นึกว่ามีคน
じゅうに段クイックが立ちはだかる。
โอ้
ยากมาก
อุ้ยมาถึงตรงนี้ได้
โอ้
マジむずいっす。怒ってる怒ってる怒ってます。悔しい、もう一回やりたいです。やっぱもう一回チャレンジしたいということですけども、
ใส่หมวกสองชั้น
滑走者は
อุ้ยลีโอ
อันนี้ยังไม่อยากไป
แต่ลีโอทรงตัวดีนะ
ใช่ใช่
อุ้ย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 
อ๋อแสดงว่าต้องทิ้งสเก็ตเตอร์ทุกคนมากไปเขาถึง
อุ้ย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 อ้าย
โอ้ยยากอ่ะ
ยากอ่ะ
นี่ก็อาจจะเหนื่อย ล้ม
入った瞬間に行きましたよ。スケートボードが浮き上がるのをしっかり抑えてコーにしました。かっこいいプッシュ。かなり高さのあるトランジションですが、トランスファーして
อุ้ย สิบวิ
ถึงนี่แหละ โอ เอ็ม จี
อู้
โอ้
อู้ อู้
โอ้
อู้อู้
โอ้
อู้
ทำได้เหรอ
อู้
คนแรก พ่อหนุ่มเซล เฮ้ย
มือสั่น
มือสั่น โอ้ยแต่น่ากลัวมากอะแล้วเป็นคนแรก
อืม
スタートの合図
ก็คือรอบที่แล้วประตูปิดก็ปิดลง แต่นี่คือค่อยเพิ่มขึ้นให้กระโดดสูงขึ้น
โอ้
はちメートルのレールを
แค่ด่านน้ำนี่ก็หลุดหลุดลงแล้ว
飛び越え、見事メイクできれば賞金ひゃくまん円ゲットとなる。
สู้ๆมาเต้
どのように攻めるつもりですか？まあちょっとまたギリギリになった時に自分が
เขายังตื่นเต้นอยู่หรือเปล่า
やってみようかなって思ってます。いやー、ちょっとみんな楽しみに見ててください。絶対超える。
それでは行きましょう。佐々木真奈の完全制覇をかけた滑走です。
เออ
อุ้ยมันขึ้นแล้วอ่ะ
อุ้ยมันขึ้นเร็วมากอ่ะ
โอ
แต่มัน้ก็น่าจะขึ้นเร็วขึ้นลงหรือเปล่า
โอ
โอ้้ย
ย
อืม เกือบ
ใครทำได้ คิดว่ามิเตอร์แน่เลย เผื่อตรงนี้ได้ปะ
อ้าวไฮเตะไม่มาเหรอ
นี่ไง
โอ้ย
อืม
โอ้ยเวลาเร็วอยู่นะ ดูดิอุ้ยได้อยู่ เออฉันประมาณสิบวิ ตรงเนี้ยสิ
มีตัวดี
อู้อู้
อ๋อเขาเลือกที่จะมาข้างหน้า
ตรงกลางอู้
อ๋อเออเพราะว่ามันมีให้เลื่อนอยู่เนาะ
มีสิทธิ์ อืม อุ้ย
อุ้ยทันทัน
อุ้ย
อุ้ย
มันยังไม่แดงใช่ไหม
ใช่ใช่มันยังไม่แรง
ทันใช่ไหม
ต้องรอดูตอนกด
ไหน
เฮ้ยไม่ทัน
อุ้ยไม่ทันไม่ทัน
อ๋อ
สะดุดนิดนึง
แต่เขาทำเวลาดีนะ
คุยาชิ
ใครควบคุมความเขาเรียกไงใจเต้นได้ดีที่สุด น่าจะประมาณนั้น
ยังไม่มีใครผ่านไป ได้เวลาเลยใช่ไหม
ยังยังรอบนี้ยังไม่มี แต่มีคนผ่านไปแข่งแค่คนเดียวก็คือ หนุ่มแว่นแดง อุ้ยเวลาดีเวลาดี
เวลาดี
อุ้ย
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 โอ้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 
อุ้ย
โอ้ย
อ้า แล้วหยิบหมวก
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้อ่ะ
อืม โอ้ย
โอ้ย
เบอไปแล้วอ่ะ
เป๊ะเลย
ไม่มีใครทำได้ยิ่งเบอ อุ้ยน้องอาจจะทำได้ก็ได้นะ
残るスケーターは
ฮายาเตะ
อ๋อคนเดียวเหรอ
ใช่เหลือคนเดียว 伝えほしい。
ความหวังหมู่บ้านแล้วเนี่ย
สู้ๆเอาเงินของเคโซ อุ้ย อู้ อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้ยได้ได้ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
สองวิ
สุดยอด
อุ้ยอุ้ยตะคิว
ไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรผ่านตรงนี้คือสุดยอดนะ
อืมเพราะว่าแบบมีผ่านแค่สองคน
เออ
ฮายาเตะกัมบะเตะ
โอ้โอ้โอ้
อู้ อุ้
โอ้ย
ย
โอ้
มุมเดียวกันเลย
เออ
รอบนี้คือไม่มีใครได้ตังค์กลับบ้านใช่ไหม
อืม
โคตรหลอกหลอนเลยใช่ปะเนี่ย ยาก
It's okay. ยังไง
เอาทำกันเลย
เนี่ยเหรอ แล้ว
ยากมาก
Oh my god
จบแล้ว
จบแล้ว อี พี สี่ ที่เราดูคาดหวังไม่มีคนผ่านเลยสักคนยากม
ยากจริง
ยากจริงยากจริงไม่ใครได้เงินกลับบ้าน
าก ดูแล้วเหนื่อยแทน
แต่สนุก
ใช่ใช่
สนุก
มันลุ้นมากอ่ะ
จริง เสียดายแทนอีกนิดเดียว น่าจะแบบยากสุดๆยากโคตรๆ
รอดู อี พี ห้าหก
ใช่
จะเป็นยังไง
ลุ้นให้มีคนเอาเงินล้านกลับบ้านนะคะ
เออ
ถลุงเงินแคโซ
จริง
โอเค จบแล้วกับ อี พี สี่
เศร้า
เศร้าอ่ะ
<laughs> มีคนทำได้
ฮายาเตะกลับมานะนิดเดียว
อืม ใช่เสียดายเนาะทำไมไม่ให้เขาคนละห้าแสนแบ่งกัน
<laughs> ไม่รู้
อุตส่าห์ผ่านกันมาได้
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขออนุญาตไปทำใจก่อนค่ะ
เศร้า
บ๊ายบาย